กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสู่คู่สู่คนพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็กินข้าวอยู่บ้านน้องไอเซียนอีกแล้วจ้า วันนี้เราจะกินเมี่ยงหอยแครงเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้า เมี่ยงหอยแครงอันนี้น้ำจิ้มพัชชาตำเองนะจ้า สีสันน้ำจิ้มคือบทสุดสาดเนาะ ผักเมี่ยงก็จะมีผักสลัดแล้วก็ใบอีเลิศเด้อจ้า ไม่เห็นเลย
ครับ สวัสดีคร
ไม่เห็นเลยัค่ะ
บ
<laughs> มาพี่น้องมากินนำกันพี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อพี่น้องจ๋ามากินข้าวห่วมพากินปลาห่วมถ้วยพี่น้องจ๋า เมี่ยงหอยแครงแซ่บๆนานๆทีได้กินเทื่อนึงจ้า มาเด้อมาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง ว่าคันหัว
กดแล้ววะ
กดแล้ว
กดแล้ว
มัวมัว
สวัสดีครับ
โอ้ยจนลืม
<laughs>
<laughs>
เสียบสั่งไว้ได้คือเราเหรอครับ
ฝากก็ฝากดีๆตัว
แม่นอยู่ดอก มันจะรู้น้ำบ่นี่
ฝากติดตามน้ำในเด้อครับ
อันนี้ของหนูบ่
เออของไอ้
มีคนติดตามอยู่92,000ตอนนี้
นั่นมีแต่ลูกซ่อนดีๆนี่ ซ่อนนี้ตักไข่มาอีกที
สิแกะได้บ่บ่มีเล็บนะพี่น้องมาในงาน
หัวเด้อครับหัว ใต้หัวเด้อ
เอาคือใต้ร้านไปหาฝาโคกอย่างดี
มันบ่มี
เมื่อกี้มันอยู่ดี
ฝากพกมาเล่นมาฮอตนะมันอยู่
ปูนลานปูนพุ่นบื้อ
เจ้ามันจะไงหรอว่าคน
ฝาแก้ฝาก็ได้
แกะง่ายแล้วค่ะมีเล็บบ่มีเล็บ
แตงโมแยกออกไม่ลูกกินแล้วแยกออกลูก
คำใหญ่ๆพี่น้องจ๋ากล้องจะอยู่ไก่ในเด้อพี่น้องว่าผู้ค่ายังให้เห็นบรรยากาศรวมๆนะจ๊ะยังให้เห็นหมดเลยเนาะอ๋อ
ยังบ่กินข้าวบ่ลูก
น้ำจิ้มบอเด็ดปานไหนเนาะ บ่เผ็ด
ยังพอได้กิน
เดี๋ยวมันก็เผ็ด
ใส่พริกแค่10 เม็ดเองนะ
นี่เอาอยู่เลย ไป ฮะ เอาไหน หวานหวาน นี่กันคืออีก เหมือนค้าง
อย่างก็ ถั่วก็หันหลังให้ หันหน้ามาค่อยไป
อ๋อก็บอกแล้วมันจะไปหางดัง
อย่าหันหลังใส่กล้องสิ มันดูไม่งาม
ก็จับอย่างนั้นน่ะมันก็เลยหันสิ
เราเจ้าต้องดูกล้องด้วย
ถั่วก็ไปนั่งอยู่ข้างมันก็ได้
เห็นไหมล่ะตอนนั้นมาได้
ได้อยู่
ได้เต็มๆเลยล่ะ
ได้หลังเต็มๆเลย
พัชชากับโต๊ะน่ะเต็มๆเลยล่ะ
เออโต๊ะข้างหลัง
เอาอย่าง
เนื้อเสมียนก็ได้กัน
ได้อยู่ได้สองคนน่ะ สามคนเอา
เอาเดี๋ยวจะย้ายให้
เพราะว่ามันโต๊ะกินโต๊ะมากเกินไป
นี่เอา
เออ
ฉันให้ทุกคน
โอเค
จะทานน้ำจิ้มมันอยู่นี่น้ำเอาตูดของนี่โอแม่เดี๋ยวแม่มา
ส่วนพี่น้องมากินข้าวน้ำหมูจ้ะ
เอาจานช้อนหน่อย มาเลยครับ
มาด้วยครับกินอย่างเนาะ เอามาด้วยครับผมบอกพี่น้องมากินข้าวน้ำกันด้วยครับจ้ะ
มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวกันเด้อครับแกงชิ้น แกงชิ้นเบาเซียนเด้อ
ของผมกินทั้งข้าวทั้งหอยแครงครับ
เบากอบคนโก้เด้อครับเด้อนี่นะ ต้องเกษตรสั่งไว้เลยพี่น้องอย่าลืมไปติดตามเลยเด้อครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากมันไปเด้อครับเด้อ จอยกินได้หลายพ่อแกบ่ไหว
ผักสลัดมันบ่งามเนาะ
เป็นยังไงนะ
ผักยามสด
มันน้อยพวก
ผักยาม
แรกๆครับ
เอาที่ก็บอก
น้ำบอกเบาอย่างนั้น ตายอยู่ด้วยเขา
ทำให้แบบ
น้ำจิ้ม
ผักกินเลย
ผักเลือด
น้ำจิ้มป้าไม่เอาอะไรเลย
คนคนคน
ภาษาไทยเขาห้องอย่างนี้วะ ลองดู
ห้องอย่างนักเรียน ให้เลือดภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ผักอีเลิศภาษาไทยเรียกว่าอะไร
อืม
เอ้าเขาสิถามเรื่องบัตรสอบมาได้ใกล้นิดหน่อย ถามแม่เป็นมาเสือก เดี๋ยวคุณครูเขาถาม
เอาหมูแตงโมก็มาตากเขาแม่
เออ
มีมาแล้วตัว
เออ
ให้แม่ไปตากคุณแม่แล้วลูกเอา
ตัวสวยก็ยังบ่มีนะ
อืม
เพราะว่าลูกกินอิ่มแล้วแม่ไม่ต้องกินก็ได้
เอามันคือสีแดงเลย
อะไร
นี่บอก
บ่เหลืองดอกพอดี
ไม่ยัง หอยแน่โอ้ข่อยแห้งหมักแดงกว่านี้
แม่นบอก
เพราะว่าความแดงคนที่กระปอกก็ได้หรอครับ
อืมแซ่บใจ
แซ่บอยู่แต่มันปอกง่าย
เลือดน้อยสุด
เด้อ
ผู้ข่าวไม่กินหรอกครับ
เนี่ยหาค้อนนะครับมาถูกเอาปีกปีกรวด
ๆอืม
ตอนเยอะอะไรที่ลาบไม่กินวันผัดลาบกันดิ เฮ้ย
ลาบยัง
ลาบเนื้อ คือลาบดิบมาจะบอกจะไปกินเนื้อ
เมื่อได้สองซ้อนสามซ้อนเท่านั้น
เมื่อกี้ไปในแก้วหนังเค็มอยู่บนเงินจะนอน
บริสังเกต
มันเบิ้ลอะไร
น่าจะ
มันคือว่าคนเฮ็ดไทยบอก
เออมันแก้วลองเหรอแก้วดอง
คุณนี่
แก้วหนังเค็ม
แต่ไม่น่ะมันบ่
มันหวาน
บ่มีทุน
ถ้าบอกกินดอกทำค่อยกินค่อยกับซื้อแล้ว
ก็แซ่บเด้อเขาเห็นนะ
สมัยบ้านค่อยกินกระแซ่บ
แต่ว่ามันจืดมันหวานมันหวานยังหยอก
คือบติรับอะ
บ่ละ
บติโลเราเทปะปุ่ม
เอ้ยบ่ตีดอกคันเพิ่นเปิดเบิ่งเพิ่นก็สิฮู้ดอกเพิ่นสิว่าคุณบ่
เราที่เปิดเบิ่งบอกผู้เย็นหนอง เราฟังได้บ้างมา
มาคันบ่
อืม
ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นปวดขาปวดแขนเนาะ
ฟังเกลือขายยาไปห้อง
โฆษณาขายพร้อมบ่
อืม
สูต้องใส่ปุ๋ยอันบุญมาโฮมบอกไปยัง
อืม
พัดโกบอกพัดโกบอก
บุญมาพัดโก
ฟัดโกฟัดโก
พัดโกเออ มันใส่ดีได้สูเอ้ย
ได้ดีดีตัวคลิปก็เคยใช้
บอกบอกบอกไอ้ไปใส่สวนทุเรียน บอกผมนี้อยากผมดูว่า
เดี๋ยวอีก2-3 มื้อก็ได้ทุเรียนบอก
ไม่อยู่อะไร
ยังทำมาโอ้แต่มาเลยไปแล้ว
มีแต่อาหารเป็นนะ
เอ้าขอที่อยู่สวนไหวแล้วเมื่อกี้นะ
ผมหอดไปร้อนใส่ว่า
2-3 มื้อก็นั่นแหละ เราส่งมาบอกเกิน2 มื้อ
อืม
มันจันทร์แหละ
โอ้
บอกเอามาหลายๆเด้อรอบนี้
บอกแล้วไหม
บอกแล้ว
เนี่ย
ยายน้อยส่งมาหลายๆเด้อยายน้อยเด้อบักทุเรียนหันน่ะ บ่ได้ <laughs> บอกแม่พี่น้องบอกแม่ผ่านท้องนี้ไปเลย
มันค่ารถมันแพงอยู่ตีรถไปเอาดอก
<laughs> เพราะว่า ยายน้อยเราเบิ่งสมืออยู่แล้ว
เราเป็นผู้กำกับ
แล้วผู้กำกับอยู่เบื้องหลัง
เราผู้กำกับทุกเรื่อง
ลูกเราเว่านั่นนี่นั่นเราก็ไปว่ามึงต้องว่าแน่นี่มึงต้องว่าแน่นั่น อากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ไม่เป็น
งานเวรกับบดีว่าฮ้อนไปไหน
มีเขาจ้อย กินอะไรกินแล้วน่ะ น่าจะซื้อปลาหมึ มาเสีย แต่มึงพันกับมึงลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นหมู
จิ้มลายแล้วนะ
แบบมื้อน้ำจิ้มหน่อยเพิ่น
ลูกชิ้นพันกับแท้ไหม
ครับ
แล้วต้องมาทันแล้วกินไว้หมดนั้น
บอกเอาบอกปะมาพร้อม แล้วมันสิวูบบ่วูบคนละ เก็บไว้ตะดู ลูกน้องเก็บไว้
อย่าง
ปะเด้มากที่เอามาให้กินนี่เนาะงานจากน้ำตาลเล็ก เป็นในเคยเอามาให้กินอยู่เนาะ
โลกไป
สิว่าไป
เจ้าจำผิดคนนะ
เอามาต้มอยู่นี่แหละกระปั่นกันกินอันนี้มากยาว
อ๋อ
เออ มันแซ่บอยู่แล้ว
เรากินข้าวซองแม่มีแต่การที่สลายเลยเอาไว้
กระเทียมมันเนี่ย
เราจะกินเนื้ออะไรของเรา
เนี่ยเขาจะเลิกกับแซ่บเลยเนาะ
ขอแบบกลาง
แซ่บพี่น้อง แซ่บทุกอย่าง แซ่บทุกอย่างมันมีสองอย่างครับไข่ครับเมี่ยงหอย
ทอดไข่แซ่บแซ่บ
ตีมือไปวะ
แล้วที่ไหนทอด
เอาเสียง
มาเด้อครับแซ่บแซ่บ
คุณนะ หากินแล้วว่ามื้อนี้แหละ
เริ่มออกตัวแล้ว
ครั้งแรกเลยตั้งแต่เปิดจ้องมาบอกว่าหาเขาว่าเป็น
แรกในชีวิตเลยเหรอเบาเซียน
แล้วว่า อันไปเสียหญ้าเนาะไปเสียหญ้ากับพี่กับว่าโอ้ยเบิกอันผัวแม่พันธุ์น่ะนะว่าจะลูกไปอื่น เพิ่นผัวแม่พันธุ์นะนั่งอยู่ซื่อๆบ่ปากบ่เว้าเลย
จะบอกยังไงเด้
คือบอกว่ายังบ่หอดขั้นตอนนั้น
เดี๋ยวเขา
คือเตะมีใบนี่บ่ ทับทับเลย
ทอดอันกระเทียม
มันต้องมีกระเทียม ธรรมชาติล้วนๆของเรา
ธรรมชาติเดี๋ยวไม่ได้ปรุงแต่ง
เวลาที่คือบ่มักเอาลงมาหมดเลย
เอามาอยู่เราบอกลงมา
มันบ่เผ็ดแห้งเนาะแจ่วเนาะ
พอดี
ถ้าเผ็ดกว่านี้กินยากเนาะ คำใหญ่ๆพี่น้องจ๋า
หมูกบเอาบักนาวมาดู
ต้องเป็นหน่วยพุ่นแล้ว แบบนั้น
เห็นปะ
กินได้ผู้เดียว
กินแล้วหมูกินบ่ได้แล้วนะ
ลองโลดแกะเลย พ่อสิบ่ได้แกะให้
ยังกินได้อยู่หรอ
เราปรุงแล้วพอ
เป็นหลายๆอยู่ในหม้อเรืออยู่หอยแครงต้องเยอะ ไม่ค่อยเอาถุงมาทำไมเนี่ยแต่ละคนไม่แกะใส่ถุงเลย
เออเพราะว่าเดี๋ยวมานี้ เออ
มันหลายส่วนไม่ต้อง
โอ้คือไปแล้ว
ครึ่งกลาง แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
ย่านพี่น้องเห็นบ่คักพี่น้องจ๋าผู้ข้าก็เลยมาซูมเข้าใกล้ๆก่อน
เห็นความรอ
บ่ค่อยชัดมันอยู่ไกลเนาะ
พี่น้องมันจะบ่เห็นความรอ
อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยดีมีประโยชน์
เอ้ยพี่น้องมากินกันได้แต่เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะกลืนน้ำลายน้ำอึกๆละป่านนี้มึงเนี่ย ภาพก็สิบ่อยากชัดปานใดเด้อพี่น้องเออโทรศัพท์ผู้ข้าบ่ดีปานใด ภาพก็สิอยากมัวๆหมองๆเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะผู้ข้าสิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าผิดพลาดอะไรก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ครับ
ป้า